ปึ๊บนั่งอยู่ข้างบนนู่นครับช่วงกิ่งนี่เลยครับ โอเคนะครับผม ไม่ไหวครับร้อนมาก กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ <laughs> วันนี้เจอกันยอดไม้นะครับก็พาท่านผู้ชมมายิงปลาเช่นเคยครับเป็นปลา หมายธรรมชาติครับสำหรับผมหมายธรรมชาติเท่านั้นครับ ก็จะเป็นคลองครับคลองลอกใหม่ครับคลองก็จะมีปลานิลปลาช่อนครับลอยหัว พอเห็นตัวกันบ้างครับยิงโดนไม่โดนก็ค่อยว่ากัน อ่า หมายก็จะเป็นถ้าท่านผู้ชมอ่าเพื่อนๆอยากมานะครับหมายจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าแม่น้ำอะไรนะแม่น้ำแม่น้ำกรนะครับแม่น้ำกรจังหวัดเชียงรายนะครับก็อยู่ใกล้ๆตัวเมืองนี่เองเขาเพิ่งลอกใหม่ครับ ปกติจะเป็นหญ้าไซครับปกปิดหนาทึบเลย ก็เขาลอกออกมาก็พอมีปลาครับให้ได้ยิงกันวันนี้อยู่บนยอดไม้นะครับ ยอดอ่า ต้นมะลุมนะครับเอ้ยต้นคูนครับต้นคูนฝักคูนครับต้นคูน โอเคครับก็ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ครับกด subscribe ครับกดติดตามให้ผมทีนะครับจะมีคลิปยิงปลาครับช่วงนี้ยิงปลาล้วนๆครับ ช่วงนี้หาไม้ยากครับเพราะว่าเป็นลมครับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะลมพายุฤดูร้อนอะไรสักอย่างนะเข้าครับเป็นลมตลอดเลยมองไม่ค่อยเห็นตัวปลาครับ ก็เห็นตัวปลายากครับได้กินยากผมเฝ้ามาสองสามวันแล้วครับมาออกออกยิงครับแต่ไม่เคยได้ปลาครับ มันปลาไม่เคยลอยครับรู้ว่าไงไม่รู้เป็นลมครับผิวน้ำเป็นลมก็ นั่นแหละครับ คลิปนี้ก็ดูว่าจะมีตัวมาฝากก็ถ้ามีคลิปก็แสดงว่าได้ตัวถ้าไม่มีคลิปก็แสดงไม่ได้ตัวครับ โอเคครับผมติดตามชมกันครับ มีปลานิลกับปลาช่อนนะครับ อยู่ลึกไปครับยิงไม่น่าโดนครับเห็นลางๆครับเงาลางๆนิดๆ ยิงยากจริงๆครับหมายนี้ ปลาฉลาดครับ ปลาฉลาดมาก โดนไหมครับ น่าจะโดนนะครับ โดนครับโดน โดนครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
เอออยู่ฝั่งไหน
อยู่อยู่ฝั่งฝั่งเฮาเนี่ย เออเอา เรือหันรถผมจี้ในนาเนี่ยเดี๋ยวป่าขึ้นกำแป๊บนึง
ในนาไหนวะ
เออมาเตอะเลี้ยวขวามาเนี่ยถ้าไอ้รัดท่านมาเลี้ยวขวามาเลย
ในนาไหนขวา
เออหันหันรถผมข้างตางเขาน่ะโอเคเนี่ยเดี๋ยวป่าขึ้นกำ นะครับได้แล้วครับหนึ่งตัว ประเดิมเปิดคลิปได้แล้วครับ โอเคไซส์กำลังงามครับโอ้ย มีข้างล่างอีกตัวครับที่เดิมเลยครับ นี่ผมยิงเพื่อนมันมาหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ มาแล้วครับขึ้นมาแล้วไซส์โอเคครับ กำลังน่ารัก เกือบไม่โดนแล้วครับท่านผู้ชม หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว นี่ครับไซส์ กำลังกินครับไซส์นี้ ประมาณโลนึงนะครับ สิบ ไปฝากไว้ก่อนครับเดี๋ยวผมเอาเพื่อนมาก่อนเพื่อนมันมีตัวครับ ฮะ อย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไป เพื่อนไปไหนแล้วเอ่ย ครับเดี๋ยวก็ ขึ้นยางแล้วรอยิงอีกตัวนะครับ ขึ้นยางยางยากครับข้างบนนี้ ไม่ค่อยถนัดแล้วครับท่านผู้ชม ต้องหันไม่ฝั่งหนึ่ง อุ้ย เออ ไงอ่ะ งามอยู่เหรอ ไปไหนแล้วครับ เพื่อนมันหายไปไหนไม่รู้ครับ โอเคนะครับหมายนี้นะครับก็ น่าจะจบแค่เพียงตัวเดียวครับหลังจากนั่งมาสัก สองชั่วโมงนะครับเงียบกิ๊บครับได้ยิงไปอีกทีครับไม่โดน หน้าปลา เคลื่อนเคลื่อนที่ไวครับ ก็เลยไม่โดนมัน ไม่ไหวครับร้อนเลยครับเพราะว่า ดูครับสภาพ กิ่งไม้แห้งเลยครับแล้วก็ตอนประมาณเที่ยงวันนะครับ เที่ยงวันบ่ายครับ ไม่ไหวครับสู้แดดไม่ไหวเดี๋ยวจะเป็นลมตกต้นไม้ครับก็ทริปนี้ก็ขอปิดแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับจบแต่เพียงต้นไม้นะผมก็จะลงเลยครับปิดคลิปแล้วก็จะลงต้นไม้กลับบ้านแล้วไม่ไหวร้อนจัดเลยครับ โอ้ยเหนื่อย ก็ปลาไซส์สวยนะครับมีตัวครับแต่ตัวมันห่างครับ เพื่อนๆถ้าว่างเพื่อนๆนะถ้าว่างก็ลองมายิงได้ครับแม่น้ำกรครับจังหวัดเชียงรายครับก็ เป็นสาขาย่อยของแม่น้ำกกนะครับมา ส่องกันได้สำหรับ มือปืนทั้งหลายนะครับ โอเคครับฝากท่านผู้ชมกดติดตามคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ ครับ <coughs> ปลาที่ได้ของ วันนี้นะครับ ตัวที่ยิงเมื่อเช้าเอ้ยเมื่อตอนมาต้นคลิปครับ ฟึบ ก็ ไซส์โอเคครับ ฝ่ามือหนึ่ง ก็ กำลังกินดีครับโอเค อันนี้เป็นต้นไม้ครับสภาพต้นไม้ ปึ๊บนั่งอยู่ข้างบนนู่นครับ ช่วงกิ่งนี่เลยครับ โอเคนะครับผม ไม่ไหวครับร้อนมากเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ